แหวปั๊มเติมลม อยู่ปั๊ม ตอนนี้อยู่ปั๊มปตท.ที่หัว นะครับ นี่ปั๊มอะไรได้น้องตรงนี้
ปั๊มปตท.สี่แยกคูหากับผม
โอ้ไกลได้น้องนี่
ใกล้ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บกับผม
<laughs> ไกลน่าละมานี่
ก็ ตั้งปีได้ครับ
โอ้ โยที่ เวียนอยู่แถวนี้นะ
กับผมกับนั่นเลยพี่
ใกล้ดีไหม
ไล่เรื่อยๆกับผมดีอยู่
เมนูมีเมนูได้มั้ง
มีก๋วยจั๊บไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำใสต้มยำมีพี่กับผม
อ๋อครับลองเล่มาตำมาสักถ้วยดิ
เอาแบบไหนครับพี่ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บก็ได้
ครับผมได้ครับ
ดูนุ่นน้องก็ได้กับ น้องเฉยนี่
น้องเก่งครับผมน้องเก่ง
น้องเก่งนะ
ครับผม
อยู่แถวกูห้านะแถวว่าใกล้อยู่ปลานี่นะ
ครับผม
ได้กุดนุ่นน้องบ่าวลาเลย นี่ปั๊มนี่เงียบเลยนะปกติจ้างต่างนู้นนะ
ครับพี่
เมื่อก่อนก็ว่าต่อไปปั๊มนี่ก็คือมาไม่ติดจอดรถอ่ะ ตอนนี้โล่งเร่งเลยครับ
ลุงเลี้ยงครับผม
นี่เราเล่บรรยากาศของปั๊มเจ๊กูห้าครับ
นี่
ค่อนข้างจะเงียบเหงาช่วงนี้คนมัน วิ่งขึ้นผ่านหมดนะช่วงนี้ปผ่านเสร็จ มันก็ยังเสร็จไม่สมบูรณ์หรอกแต่ว่ายังวิ่งมันพลื้อเลย
<laughs>
นี่เรามาเล่น้องเล่นะน้องเล่นะ
น้องเก่งครับผมเก่ง
น้องเก่งน้องเก่งนะครับ ใครที่อยู่แถว รัตภูมิที่กูห้าตรงนี้นะครับอุดหนุนน้องเบ้าได้น้องเก่งนะครับ นี่ ทำมาแล้วหนึ่งถ้วย เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าอร่อยไหม ถ้าไม่ร่อยไม่จ่ายเบียร์นะครับจังหวะ
<laughs>
<laughs> นี่ก๋วยจั๊บนะครับก๋วยจั๊บ
ครับผม
นี่ ใกล้วันใดแต่ได้เนาะ มัดมาในวันหนึ่งมัดไหม
ครับก็มดอยู่กับมดอยู่
มัดตั้มมาเยอะไหม
ก็ ไม่ต่อได้กับพี่ประมาณวันหนึ่งปั้นเกือบต้มปั้นได้ครับพี่
ที่ใกล้ได้ประมาณ2,000ได้
ครับก็ประมาณนั้น
โอ้ข้าก๋วยเตี๋ยวว่าพี่ ไม่เป็นแล้วนะรอง
<laughs> ได้เลยครับผม
<laughs> แกล้งกับน้องเก่งว่า
นี่ครับผม
นี่ เรียบร้อยนะ
ครับผม
นี่จอน
ครับผมเอาเลยครับ
นี่ เดี๋ยวเรามาจิ้มกันนะครับว่าก๋วยจั๊บน้องเก่งเตี๋ยกูห้านะครับ ว่าร่อยไหม ถ้าไม่ร่อยน้องอาจ ไม่ต้องเอาเบียร์
<laughs> ได้ครับผม
<laughs> นะครับเรามาชิมเลยว่าร่อยไหม นี่มีเครื่องปรุงกันปรุงก่อน น้ำส้ม